ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายผ้าป่าในครั้งนี้ที่วัดห้วยทรายจังหวัดสกลนครนะคะ ด้วยจิตตั้งต้นของอาจารย์เจ้าสัวและครอบครัว ว่าจะขับรถแล้วก็นำเงินไปถวายให้ท่านนะคะ แต่ด้วยพายุโนรุเข้ามาที่ประเทศไทยและโดยที่ จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้ววัดห้วยทรายก็อยู่บนภูเขาอยู่ภูพาน ก็พระหลวงอาเลยแจ้งว่า จะเป็นการไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งถ้าขับรถขึ้นไปนะคะ ก็เลยได้โอนเงินไปถวายร่วมปัจจัยกับชาวบ้านในการ สร้างห้องน้ำแล้วก็บูรณะวัดโดยรวมนะคะ เป็นเงินจำนวน 11,060 บาท ก็ได้โอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เลยแจ้งให้ทุกๆท่านได้ทราบว่าเงินที่ท่านมาร่วม บุญกุศลนั้นได้นำส่ง ไปให้วัดห้วยทรายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านค่ะ จากอาจารย์เจ้าสัว